ความเดิมตอนที่แล้วนะครับผมที่เราจะมาแจกเกมพาสฟรีนะครับผมแล้วก็ดาบโยรุนะครับผมซึ่งพี่ก็เขียนกติกาไว้นะครับว่าถ้าคนดูถึง หนึ่งพัน จะแจก สอง อย่าง ถ้ามากกว่านั้นจะแจกเพิ่มหรือถ้ายอดวิวเยอะจะจัดจะแจกเป็น สิบ ถึงร้อยล้านอย่างเลยนะครับผมแต่มันก็เวอร์เกินนะครับซึ่งคลิปนี้แม่งคนดูไม่ถึงนะครับผมแต่คลิปอื่นคนดูถึงเฉยอันนี้ก็งงนะครับผมสงสัยจะไม่อยากได้กันแต่ไม่เป็นไรนะครับผมสำหรับคนที่คอมเมนต์แล้วทำตามกติกาครบทุกอย่าง คลิปนี้พี่ก็ขออนุญาตแจกสองรางวัลเลยละกันนะครับผมถึงถึงจะไม่ถึง หนึ่งพัน วิวนะครับเพราะว่าคลิปอื่นมันถึงไงไม่เป็นไร ก็อย่างแรกเลยนะครับผมกติกาที่ผมบอกไปนะครับหนึ่งขอชื่อในเกมนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้กิฟต์ไปให้ได้นะครับแต่ก็ต้องให้น้องเข้าไปในเกมด้วยนะครับผมก็เลยมีชื่อเฟซนะครับผมต้องการเฟซเพื่อทักไปบอกให้เข้าเกมนะครับผมอย่างที่สามคือแชร์หน้าเฟซเป็นสาธารณะนะครับผมก็คือแชร์คลิปนี้แล้วก็อยากได้อะไรนะครับผมคลิปนี้เราแจกประมาณห้าอย่างนะครับผมมีดาบโยรุแล้วก็คูณสองบอสแล้วก็มัตตารี่คูณสองแล้วก็คูณสองมันนี่นะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอีกอย่างวะอ้อเลยกล้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวพี่จะมาสุ่มกันนะครับผมว่าใครจะได้ไป นี่อันนี้แบบผมขออนุญาตไม่ตัดเลยแล้วกันนะครับผมถ้าช้าก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะจะได้ดูเวลาได้นะครับตอนนี้ห้า ทุ่มสิบเจ็ดนะครับผม โอเคผมจะพิมพ์ว่าสุ่มเม้น YouTube นะครับผมอันนี้ผมเคยกดเข้าไปดูแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าสมมติเว็บแม่งใช้ไม่ได้เดี๋ยวแม่งก็โดนดามงดราม่าอีกนะครับผมเราจะเอาลิงก์ตรงนี้นะครับผมไปใส่ไว้ตรงนี้แต่ขอแปลเป็นไทยก่อนแล้วกันโอเค ผมจะไม่กงไม่กองอะไรเลยแล้วกันนะครับผมเพราะว่าบางคนเขาก็พิมพ์คอมเมนต์มาถามด้วยนะครับอ่าแปดบวกหนึ่งได้สิบห้าไม่ใช่แปดบวกหนึ่งได้เก้านะครับผมแล้วก็รับความคิดเห็น YouTube นะครับผมมีห้าสิบเอ็ดคอมเมนต์นะครับผมที่คอมเมนต์มา บางเมนต์ผมไม่รู้ว่ามันจะขึ้นหรือเปล่าแต่คือมันรวมเมนต์พวกแบบเมนต์นี้ด้วยนะครับผม โอเคคนแรกนะครับผมที่จะได้ไปนะครับผม เปิดเลยละกันมาแล้วใครจะเป็นผู้โชคดีจังหวะดีด้านของ กู๊ดนะครับผมราชา เอ็กซ์ ดี ชื่อผมฮะ อ่าเรียบร้อยนะครับผมไอ้หนุ่มไม่ทำตามกติกานะครับผมไม่มีอะไรเลยอดเฉยเลยนะครับผมขออนุญาตหมุนต่อเลยละกันนะครับผม และจังหวะนี้ใครจะได้แล้วไปด้านของนพกุลชัยนะครับผม บอร์ดเกมพาร์ทคูณสองมาร์ทครับ ฮะ บอร์ดเกมพาร์ทคูณสองก็คือจะเอาเกมพาร์ทคูณสองมาสเตอรี่ใช่ไหมโอเคนะครับผมงั้นก็อันนี้ละกันบอร์ดอันนี้คืออะไรวะไม่ได้ใจเหมือนกันนะครับผมชื่อเกมนี้เฟส รีเอา นพคุณปกชูสองนิ้วโอเคนะครับผมเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูว่าน้องเขาได้แชร์เป็นสาธารณะหรือเปล่านะครับผม เอ จากที่ดูนะครับผมน้องเขาบอกว่าเฟสรีเอานพคุณซึ่งเฟสไหนวะมันไม่มีหรือว่าชื่อนพคุณเฉยๆนพคุณชูสองนิ้วหรอแม่งเอ้ยต้องเป็นยอดหนังสือจิ๋วโคนันอีกปกชูสองนิ้วปกไหนวะเนี่ย ปึ๊บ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 โหหายากซะด้วยนพคุณเอ่อเอาเป็นว่าน้องคนนี้ทักมาแล้วกันนะครับผมที่เฟซก้องภพวิมลเศรษฐ์เดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมลิงก์เฟซพี่ถ้าน้องไม่ได้แชร์ก่อนวันที่ สิบเดือนหกนะครับผมพี่ก็ขออนุญาตตัดสิทธิ์แล้วกันโอเคไปคนที่สองกันนะครับผมขออนุญาตไม่ตัดนะมาหมุนเลยแล้วกันนะครับผมปุ๊บ และดาบโยรุจะออกหรือเปล่าจังหวะนี้ อะ ทำไมมันสุ่มไม่มีคนได้ดาบโยรุเลยวะเนี่ยชื่อเกม ชื่อเฟซโอเคเฟซนี้ กดแชร์แล้วงับมี มีมาร์ทคูณสองหรือขอมาร์ทคูณสองวะเนี่ยเอาพี่พี่ดูตามนี้แล้วกันนะครับผมเพราะว่าพี่บอกว่าให้น้องเขียนว่าอยากได้อะไรนะครับผมพี่เห็นว่าเป็นมาร์ทคูณสองก็มาร์ทคูณสองแล้วกันนะครับผม โอเค อ่ะคนนี้ พี เอส แอล อ่าเจอ ปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยนะครับผมไอ้หนุ่มกดแชร์ไม่สาธารณะนะครับผม อดนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตหมุนต่อนะครับแต่ขออนุญาต เช็คแป๊บหนึ่งพี่บอกให้แชร์เป็นสาธารณะนะหนุ่มแชร์หน้าเฟซเป็นสาธารณะก็คือรูปโลกนะครับผมในกลุ่มเอ้ยในคลิปพี่ก็อธิบายทุกอย่างแล้วนะไอ้หนุ่มไม่ฟังอ่ะ เออหรือไม่ใช่เฟซนี้ป่ะมันมีเฟซเดียวอ่ะก็ก็เอ้ยหรือเฟซนี้วะเอ้ยเฮ้ย เอ้ยเออเรียบร้อยอด อดมาขออนุญาตหมุนต่อเลยแล้วกันนะครับผมคนที่อดไปปุ๊บ ตึบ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  ชื่อ image โห ไม่เงยไม่เขียนแค่เนี้ยแป๊บนึงนะผมขอดูก่อนเผื่อมันบั๊ก ชื่อ image อืม image face สิบสอง year เหรอ เขาน่าจะไม่ได้ทำตามกฎนะครับผมอ่ะโอเคผมบอกไปแล้วนะทำตามกฎครับซึ่งน้องเขาไม่ไอ้นี่นะครับผมก็เรียบร้อยหมุนต่อนะครับผมดาบโยรุออกเถอะมา จังหวะนี้แล้วขอโยรุครับพี่ชายมึงเขาให้ทำตามกฎโอ้ยหายากแท้คนจะได้กิจกรรมเดียว นัด อ่ะเพื่อนกู <laughs> ไอแทนเฉย ฮู้ ไอ้เหี้ยแทนได้เฉยแล้วผมจะไม่บอกมันด้วยผมจะไม่บอกมันด้วยผมให้มันทักมาถ้าดูคลิปเฮ้ยไอ้เหี้ยแทนเฉย ผมไม่ได้ตัดอะไรเลยนะครับอันนี้ห้าทุ่มยี่สิบสองเหมือนเดิมนะครับผม เอ้ยผมจำได้ว่ามันแท็กผมมาอยู่ ปึ๊บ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 เอ้ยเฮ้ย อันแน่โหเฮียแชร์ซะเยอะเลยเหมือนเหงาอะ แจกเกมพาสฟรีฟรีแชร์แล้วนะครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับผม โอเคก็เพื่อนกูได้เฉยกูงงเหมือนกัน โยรุจะเอาดาบโยรุโอเคก็คือคลิปนี้เราน่าจะแจกเป็นดาบโยรุกับ mastery คูณสองนะครับผม สำหรับคนที่ได้รางวัลน้องคนแรกนะครับผมที่ mastery แล้วพี่ไม่เห็นเฟซนะครับผมก็ทักเฟซพี่มาด้วยนะครับ ถ้าน้องไม่ได้กดแชร์ก็ต้องสละสิทธิ์นะครับผม ก็ถ้าสมมติใครอยากได้อีกก็ฝากกดไลค์ให้เยอะๆนะครับผมแล้วก็ฝากกดติดตามให้พี่ด้วยนะครับผมพี่จะได้มีคลิปดีๆแบบนี้มาแจกอีกนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม see you bye bye.